มาแล้ววันนี้ไปไหนนะ
ไปฉะเชิงเทราอีกแล้วพนมสารคาม
ไปพนมสารคามวันนี้ได้งานไกล
วันนี้ ไกลที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ ไกลที่สุด ร้อยเกือบยี่สิบโล
จะบ้าเหรอมันเกินอีก
เกินอีกเหรอ
เอ อว่าร้อยสี่เกือบสี่กิโล
เออ บาเราไปไกลนะวันนี้ไกลจัดเลย
วันนี้เราไปไกลครับผม
ไปไกลก็ดีสู้อยู่แล้วไปเรื่อยๆ เราสองคนต้องแง่งต้องแง่งไป
อืม วันละเที่ยวได้ไปไกลก็คุ้มอยู่
ผมอยู่ ถือว่าโอเคอยู่
อืม ไปไปพนมสารคามกันจ้าวันนี้ไปเลย
ไป จอดแป๊บนึงก่อนครับ ซื้อของซื้อรองเท้าไปฝากแม่ยายก่อน
มาแล้ว ได้มาคนละสองคู่เลย
ไหนมาดูดิ
ตอนแรกหยิบคู่นี่นะอันนี้เป็นลดราคาเขาเซลล์
เออ
ของหนูสองคู่
อันนี้ของหนูอ่ะ
ใช่ของหนู อันนี้ของแม่มีสีเหมือนกันอีกต่างหาก
เออ คู่จักบาท
คู่ละ ร้อยของแม่อะ
อ่า
ต้องใส่ได้เดินกลับไปใหม่
ทำไม
หยิบมาผิด
หยิบมาผิด หยิบมาผิดข้าง
ใช่ มีอยู่เดี๋ยวเดินกลับไปใหม่ แต่นั้นน่ะถูกอยู่เพราะว่าเขามัดใส่รวมกันไว้ไง
เออหยิบมาผิดอีก
เวรกรรม กลับไปก่อน
โอเคเดี๋ยวรอ
ใกล้จะข้ามแม่น้ำ แม่น้ำอะไรนะเธอตรงเนี้ย
บางประกงครับ
แม่น้ำบางปะกงเหรอแต่อยู่ฝั่ง บ้านโพเนาะ
อ่า
อืม
ใกล้ๆกับบ้านผม สะพานที่มีวัด
ใกล้ๆแล้ว
วัดอะไรไม่รู้
ไม่รู้ชื่อวัดอะไร ผ่านบ่อยแต่จำชื่อวัดไม่ได้สักที
มีนายด้วย
นายขี่มอไซค์อยู่ข้าง
นะมาจอดเข่าปั๊ม จะซื้อของกินไหมครับ เลื่อนหน้าเลยเลื่อนหน้าเลยเขาบอก จอดมองไหนบ่ได้เลย ต้องมีของกิน
พี่คนที่เสื้อน้ำเงินอ่ะเขาอยากกินทุเรียน
นะ
เขาซื้อทุเรียนที่ไหนมาก็ไม่รู้สวยมากเลยอ่ะ สองกล่องน่ะ
ก็อยากกินทุเรียน
ใช่
กินฝรั่งไปก่อนแล้วกัน
ซื้อฝรั่งพี่เขาซื้อจากไหนไม่รู้ตรงนี้ก็ไม่มีขาย
อืม อ่า
มองแล้วไม่มี
กินฝรั่งไปก่อน
สามสิบห้าบาท
โอ้โหจอดแวะเยี่ยวแป๊บเดียวซื้อของกินอีกแล้ว
เสียสามสิบห้าบาท
ไปเดินทางต่อ
ฝรั่ง
ใช้ทุ่งนา
ชมสวนทุ่งนาไปก่อน ป่าไม้ ทุ่งนา ธรรมชาติ มีรถสวน ถนนเส้นนี้ก็รถค่อนข้างวิ่งเยอะเหมือนกันนะเนาะ
เออวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะแล้วก็วิ่งแรงด้วย วัดอยู่บนภูเขา โอ้
วัดยังไง
ไม่รู้ว่าวัดอะไรเหมือนกันจ้ะ ถึงแล้วค่ะ โรงงานฟักไข่พนมสารคาม ถึงแล้วถึงแล
แล้ว
้ว มี
โอ้เที่ยงสิบนาที
ประตูเซ็นเซอร์ด้วย ถึงเรียบร้อยครับผม
อืมก่อนที่เขาโรงงานเขา ต้องอบขาเชื้อก่อน ขาเชื้อรถ ปิดกระจกดีๆเด้อ รถคันใดกระจกปิดไว้ในงานเขาเลย
เสร็จแล้วแล้วถ้ามันเราจะเปิดเองใช่ไหมคะ หรือว่าหนูต้องลงไปตบใหม่ อ๋อโอเคค่ะหนูไม่ต้องลงไปตบเบ้าใหม่แล้วใช่ไหมค่ะเคยไปอยู่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวผ้าม่านเปิดเอง รอแป๊บนึง
โอเค ผ้าม่านเปิดแล้ว มันเป็นแบบอัตโนมัติไง เริ่มไหลขึ้นแล้ว
น่าน้ำหยดหมดแล้วผ้าม่านก็เลยเปิด
อืม โอ้โห น้ำยาเหม็นกึบ
กระจกเราสะอาดเอี่ยมเลยอะ
อืม รอป้ายเขาขึ้นก่อน โน่นไปข้างบนบน อืม
อืมนี่เสร็จแล้ว
อบน้ำยา
ไป
เฮ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ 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 ขึ้นไหวป่ะเนาะโอ้
หอดบนอ
โอ้ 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 ขึ้นปันเหล็กบ่มีแห้งแท้เออ เอาขึ้นไป ขึ้นไป อีก
คือไปปุ๊บปิดลงปั๊บอ่ะเนาะได้จอดอยู่ตรงนี้นะ
ไป ไปผ่านได้
ไปสุดแล้ว ลงของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไม้กั้นกำลังเปิด ไป เปิดสุดแล้วไม้กั้นเปิดแล้ว ไว้มาใหม่นะคะ อ่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวต้องลงไปเปิดประตู
อ่ะพอถือไว้หนูต้องลงไปเปิดประตู
ต้องเปิดประตูเองนะที่ตรงนี้
<laughs>
ไม่ใช่ว่ารอเขาเปิดให้นะ
ไม่ได้ไม่มีคนอยู่
นี่คนอยู่ ต้องให้เขาเปิดเอง
สวัสดีค่ะ
เปิดประตูเอง เสร็จแล้ว ได้เวลากลับบ้าน มาลงไปเปิดประตูเองประตูเลื่อนแล้ว
เปิดแล้วก็รีบวิ่ง <laughs> เดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน
ไม่มีคนเปิดให้นะ แต่รอไม่มีคนเปิดนะ
มีร่องนี่ รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์
เออ
ลองดูเปิดใครเปิดวันถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะเปิดนิดเดียว
รอประตูเปิด กลับบ้านก่อน ไปแล้ว
ไป
ลงของเสร็จแล้วครับ
ของเสร็จแล้วจ้ากลับบ้าน
ไปเอากลับบ้านกัน
พักผ่อน
พักผ่อนโอ้หนัก เมื่อยหลัง
กองหนัก <laughs> กองหนักมากเลย
ไป บ๊ายบายครับ
ไปบ๊ายบายค่ะ